พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Tales of Seikyu เกมนี้เป็นเกมแนว Life Simulation จำลองการใช้ชีวิตในชนบทที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายๆกับประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่เกมนี้ทำได้มีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประจนภัยแบบ map ใหญ่ๆ อย่างกับ Open World การต่อสู้กับ monster การทำฟาร์มปลูกผัก การตัดไม้ขุดแร่ การตกปลา การจีบสาว และที่ผมชอบที่สุดเลยคือการแปลงร่างเป็นสัตว์นั่นเองครับ มันจะช่วยทุ่นแรงในการเล่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้มีให้ดาวน์โหลด demo ลองเล่นดูก่อนได้ในระบบ Steam นะครับ แต่ว่าเราเล่นได้แค่ 3 วันในเกมเท่านั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับผม คือเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเล่นเป็นเพศชายเพศหญิง แต่ว่าเราไม่สามารถแต่งหน้าทำผมได้นะครับ ตัวเกมจะ fix มาให้แล้วว่าเพศชายกับเพศหญิงเป็นอย่างไรครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในเมืองนั่นเองนะครับผม สำหรับการเล่นในช่วงต้นไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เราก็คุย NPC โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้ครับ เราจะต้องตามเขาไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะถึงบ้านของเราเลยทีเดียวเชียวครับ ในระหว่างที่เดินตามเธอครับ มันจะมีพวกถังขยะลองคุยดูนะครับ บางอันเนี่ยมันจะมีพวกทรัพยากรอยู่ก็เก็บมาให้หมดเลยครับ และเกมเนี่ยเวลาเราได้ทรัพยากรอะไรใหม่ๆครับ มันจะปลดล็อกแบบแปลนที่ใช้ในการ craft ของอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเจอถังขยะที่ไหนสำรวจให้หมด เมื่อเราสำรวจเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้องเขาก็จะให้เราไปยังฟาร์มครับ ซึ่งผมเปิดแผนที่ดูแล้วฟาร์มเราจะอยู่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทะเลถลายเลยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวแหละ แต่พอมันเป็น open world แล้วแน่นะ มีนู่นมีนั่นมีนี่น่าสำรวจเต็มไปหมดเลยครับผม โอเค อันนี้ก็เราเดินออกมานอกเมืองนะครับ จะเจอศาลเจ้า อันนี้จำไว้เลยนะ มันเป็นจุดวาร์ปนั่นเองครับ เจอเมื่อไหร่ก็เดินเข้าไปทำการสักการะได้เลยครับ เขาก็จะมีแอนิเมชันเหมือนก็เปิดเสาให้ดูนั่นแหละครับ มันก็จะโชว์ทัศนียภาพบริเวณแถวนี้ด้วยว่าเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราจะได้รับพลังแห่งหมูป่ามานะครับผมก็จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่าง มันจะมีปุ่ม Z ใช่ไหมเรากดปุ่ม Z แล้วเราจะเลือกได้ว่าเราจะแปลงร่างเป็นอะไร ช่วงนี้ก็คือเป็นได้แค่หมูป่านะครับ หลังจากนั้นกดตัว T เห็นไหมกลายเป็นหมูป่าแล้วนะครับ ซึ่งหมูป่าเนี่ยจะวิ่งเร็วและแถมโจมตีได้ด้วยนะครับ และตอนที่เราอยู่ในร่างหมูป่าเนี่ยเก็บของได้ด้วยนะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเดินทางไกลนะครับ และตอนนี้เนี่ยเราก็เดินตามน้องผู้หญิงหัวชมพูไปได้เลยยาวๆ ไม่แนะนำให้รีบไปสำรวจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้มาสำรวจอยู่แล้วนะครับ คือช่วงนี้ถ้าเกิดเราสำรวจบ่อยเนี่ยกระเป๋าเราจะเต็มแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาครับ เราต้องกลับไปที่ฟาร์มให้ได้ก่อนนะครับโอเค เจอศัตรู อันนี้ก็พุ่งชนไปเลยแล้วกัน แล้วก็โจมตีซ้ำ เป็นไง พุ่งชน แล้วก็กระทืบซ้ำ ล่วงไปครับผม น้องจิ้งจอกก็ช่วยเราโจมตีได้ด้วยเนาะ เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย ไปไปลุยต่อลุยต่อ ตามน้องหัวชมพูไป เฮ้ย อุ้ยเวรกรรมร่วง <laughs> เลยไปหน่อย คือหมูป่ามันซิ่งเกินไปครับ เดินแป๊บเดียวมันร่วงไปข้างล่างเลย นี่กระทืบก่อนกระทืบก่อน กระทืบไปรัวๆโอเคเรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่งอย่าง ไปต่อครับไปต่อ ตามเจ๊หัวชมพูไป น่ารักนี่เนาะคนเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดคนที่จีบได้ด้วยนะเดี๋ยวว่าจะจีบคนนี้แหละเพราะว่าประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยครับเป็นคนช่วยเหลือเราตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวศัตรูเหมือนเดิมครับพุ่งกระทืบ กระทืบ <laughs> สะใจจริงๆได้กระบองมาด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในร่างหมูป่าแล้วเราไม่เอาแล้ว กระบองอะไรไม่ใช้แล้วดาบเดิมไม่ใช้แล้วแปลงร่างเป็นหมูป่าขวิดรัวๆนะเจออีกตัวหนึ่งว่ะมา นี่แน่กระทืบกระทืบ <laughs> เฮ้ยสะใจดีนะอุ้ยได้ผักมาด้วย แล้วเวลาเจอพวกนี้สงสัยต้องจัดการมันไว้ครับเราจะได้ปลูกผักได้โดยที่ไม่ต้องซื้อเมล็ด ไปเจ๊ไปทางไหนต่อ เก็บผักไปด้วยเลยผมเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าอย่าเก็บเยอะเก็บเยอะเดี๋ยวของเต็มเดี๋ยวจะมีปัญหาเฮ้ยโอ้โหแป๊บนึงทำไม frame rate กระชากบ่อยจังเลยอะ กราฟิกก็ไม่ได้ใช้เยอะนะอาจจะเป็นทดสอบอยู่ด้วยหรือมั้ง อันนี้ไงพูดไม่ทันขาดคำเลยกระเป๋าเต็มแล้วเดี๋ยวเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนกดตัว B boy นะครับถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้อะไรเราก็โยนทิ้งได้เนาะอย่างเช่นกระบองนี่เราไม่ใช้ใช่ไหมกดตัว G เนาะด้านขวาล่างเขามีบอกอยู่นะครับ G คือ discard นะครับก็คือทิ้งไปเนาะ โอเคเราจะไม่เก็บของแล้วเราจะไปที่ฟาร์มก่อนเป็นอันดับแรกครับผม ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว รู้จัก minimap ใกล้ถึงแล้วครับผมโหมีผักอะไรเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บกันละกัน ตามน้องผมชมพูไปก่อน และนี่ก็คือฟาร์มของเราสินะ ชัวร์เลยใช่เลยครับผมนี่คือฟาร์มของเราครับดูดิพวกหินกับต้นไม้นี่เต็มไปหมดเลยอะเรียกได้ว่าฟาร์มกันได้อย่างเมามันเลยทีเดียว ไหนขอลองเดินเล่นในฟาร์มดูหน่อยสิโอ้นี่น่าจะเอาไว้ปลูกข้าวแล้วมั้งเนี่ยดูดิ เป็นแปลงแบบนี้เลยอ้าวเจอศาลเจ้าเปิดจุดก่อนเปิดจุดก่อนจะได้ warp ไปมาระหว่างบ้านกับเมืองได้แล้วนะครับผม เอาล่ะหลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราเดินมาหาน้องแมวดำตรงนี้ครับผมนี่แมวดำคุยได้เลยนะครับผมคือแมวดำจริงๆแล้วก็คือเป็นคนนี่แหละครับเขาจำแลงกายมาครับชื่อของเขาก็คือมิยาโมโตะมูซาชิไม่ใช่ครับแค่มูซาชิเฉยๆถ้าเกิดท่านผู้ชมกระเป๋าเต็มเนี่ยแนะนำให้คุยกับเจ้ากล่องนี้ครับมันคือกล่องขายของนั่นเองครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเหมือน Harvest Moon นั่นแหละงั้นเดี๋ยวผมเอาขยะที่ drop มาจาก monster เอามาขายก่อนกันละกัน หลังจากนั้นตัวเกมเขาจะให้เราเข้าไปในบ้านนะครับผมมันจะมีเหตุการณ์ที่น้องจิ้งจอกอ่ะคุยกับเราครับแล้วก็จะให้เรา craft เตียงถ้าเกิดใครมีวัตถุดิบไม่ครบก็เดินมาบริเวณหน้าบ้านได้เลยครับมันจะมีกอหญ้าอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับก็เก็บมาให้ครบ10อันครับผม เมื่อเราหาของครบแล้วนะครับก็เปิดเมนู craft ขึ้นมาได้เลยนะครับสิ่งที่เราต้อง craft คือเจ้านี่เนาะเป็นเตียงนั่นเองครับ craft ได้เลยใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ให้เราเข้ามาที่บ้านนะครับเพื่อทำการวางเตียงนะครับให้กดปุ่ม C ค้างไว้แล้วเราก็เลือก item ก่อนนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม R เนาะเพื่อที่จะวางเตียงนะครับวางตรงไหนดีวางบริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นคุยกับจิ้งจอกเพื่อรายงาน quest นะครับจิ้งจอกเขาก็จะให้หินมาก้อนหนึ่งนะครับผมและหลังจากนี้ก็เข้านอนได้เลยนะครับเพื่อที่จะตื่นวันรุ่งขึ้นได้เลย หรือว่าเราจะไปฟาร์มเฟิร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมทำได้เหมือนกันเนาะโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนอนหลับครับจะมีการสรุปว่าเราขายอะไรไปบ้างในวันนี้นั่นเองครับ quest วันต่อมานะครับเขาบอกว่าให้เราไปบริเวณป่าไผ่เวลา2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็เรียกได้ว่ามีเวลาว่างอีกเยอะเลยครับเราอาจจะไปทำอีก quest หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ quest เนี้ยเขาจะให้เราไปสำรวจพวกศาลเจ้าต่างๆในบริเวณแผนที่แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามีตรงไหนบ้างต้องไปสำรวจเอาเองแต่ก่อนจะไปก็คุยกับตู้ไปรษณีย์ก่อนนะครับมันจะมีของมาให้เรา3รายการครับผม และยังมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ request board request board เนี่ยก็จะอยู่ในเมืองนะครับก็แนะนำว่าเปิดแผนที่ขึ้นมา warp ลงตรงเนี้ยแล้วก็เดินไปหา NPC ได้เลย เอาล่ะเดินทางมาถึงแล้วนะครับคุยกับป้ายได้เลยนะครับผมตอนแรกนึกว่าต้องคุยกับน้องก่อนนะครับเอ้ยแต่จริงๆคุยไว้ก็ได้นะนี่มันขึ้นวันใหม่แล้วไงเราคุยเพื่อที่จะเพิ่มหัวใจใช่ไหมครับรวมไปถึงการให้ของขวัญก็ทำได้แล้วนะก็คือคุยกับน้องเขารัวๆเลยก็ได้ครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ไงว่าน้องเขาชอบอะไรอาจจะต้องจำไว้นิดนึงนะฮะว่าเขาชอบอะไรแล้วไม่ได้มีเรื่องของการ confirm อะไรทั้งสิ้นเลยคือผมอยากจะแค่คลิกดูว่า item อันนี้มันคืออะไรกลายเป็นว่าให้น้องเขาไปเฉยเลยแล้วน้องเขาก็หน้ามุ่ยเดินจากไปเลยอ้าวแบบนี้ทำไงดีก็โหลด save สิครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมซีเรียสนะถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร โอเคทีนี้กลับมาที่ request board ของเรานะครับดูซิว่ามี quest อะไรให้ทำบ้างอ๋อก็จากมูซาชิแล้วก็จากใครวัดตัวนาคเหรอโอเคโอเคเขาให้เราไปหาแร่เนาะ2ชนิดครับส่วนด้านขวานี้ให้ไปตกปลาจัดไปครับผมรับมาเลยทั้ง2อัน ทีนี้เราก็เปิดหน้าต่าง quest ขึ้นมานะครับแล้วก็ tracking quest ที่เกี่ยวกับการตกปลาไว้นะครับเพราะว่า NPC เขาจะสอนเกี่ยวกับการตกปลาด้วยครับผมไปวิ่งไปที่ริมทะเลกัน โอ้ตอนแรกผมนึกว่าจะตัวเล็กที่ไหนได้ตัวสูงกว่าเราอีกครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าเวลาตกปลาจะต้องทำยังไงกันครับ อันดับแรกเลยก็คือให้กดปุ่ม X ค้างไว้ก่อนครับแล้วเราก็เลือกเบ็ดตกปลาครับอันนี้เราได้มาเมื่อกี้เลยจาก quest ครับแล้วเราก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับเพื่อที่จะเหวี่ยงเบ็ดลงไปที่แม่น้ำนั่นเองครับแล้วก็รอให้ปลามันมากินเบ็ดของเราเท่านั้นแหละพอปลากินเบ็ดแล้วนะครับให้เรากดปุ่มตามที่เห็นเลยครับก็คือถ้าเกิดปลาว่ายไปด้านซ้ายเรากดปุ่ม D dog แต่ถ้าเกิดว่าปลาว่ายไปด้านขวาก็กดปุ่ม A แค่นั้นแหละทีนี้พอพลังงานมันหมดครับก็กดคลิกซ้ายค้างเอาไว้เพื่อที่จะเก็บปลานั่นเองครับและที่เราตกได้เป็นอย่างแรกในวันนี้ก็คือกับปะนั่นเองครับโอ้โหเวรกรรมสุดๆมีการแปลงร่างเป็นแตงกวาด้วยกับปะเขาให้อัญมณีมาครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็เราได้ชุดมาจากตู้ไปรษณีย์เมื่อวานใช่ไหมลองใส่ดูหน่อยกันละกันครับอ๋อ ดูดีขึ้นเป็นนักรบเลยครับคราวนี้เดี๋ยวไอ้พวกนี้อาจจะต้องเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเนาะแต่ quest ยังไม่จบถูกไหมครับเราต้องจับปลาไปให้เขา2ตัวเนาะอันนี้ก็ตกกันเองแล้วกันนะครับน่าจะตกเป็นกันแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาทำ quest ขุดแร่ของพี่มูซาชิกันละกันนะครับอย่าลืม tracking quest ไว้ด้วยนะครับผมคราวนี้ก็วิ่งไปหาพี่มูซาชิกันนะครับผมแต่ว่า quest ของพี่มูซาชิเนี่ยเขาให้เราเก็บแร่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็สามารถเก็บแร่ได้แล้วเนาะใช้ดาบหรือว่าใช้หมูป่าทำลายหินก็ได้เหมือนกันครับเอาแต่พอคุยกับพี่มูซาชิเขาให้ที่รดน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าเราจะปลูกผักได้แล้วสินะใช่เลยครับดูด้านขวาครับเขาบอกว่าให้เราแปลงร่างกลายเป็นหมูป่าก่อนเพื่อทำการพรวนดินนั่นเองครับแหมเวอร์ชั่นนี้ภาค แม่เกมนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ที่ขุดดินแต่อย่างใดครับใช้หมูป่านี่แหละครับกระทืบทีเดียวโอ้โหดูดิ สุดยอดไปเลยครับผมเหลืออีกช่องนึงเดี๋ยวขอทุบก่อน โอเคหลังจากนั้นครับเขาบอกว่าให้กลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือกดปุ่ม T เนาะเสร็จแล้วนะครับให้กด C ค้างไว้แล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ครับเมื่อกี้พี่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาไปหย่อนได้เลยนะครับโดยการกดปุ่ม R นะครับต้องดูด้านซ้ายล่างนะครับด้านซ้ายล่างเขาบอกอยู่ตลอดเลยครับว่าเราต้องกดอะไรบ้างครับ อันนี้ก็หย่อนไปหน่อยกันแล้วกันเนาะสักเท่าไหร่ดี เอาให้มันเต็มไปเลยก็แล้วกันครับเนื่องจากว่าเขาให้เมล็ดมาเยอะครับผม จัดไปครบยัง ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้หน่อยแล้วกันนี่เนื่องจากว่าเมื่อวานเราไปจัดการพวก monster มานะครับเราเลยมีเมล็ดเพียบเลย ก็ปลูกไปเลยทีเดียวกันแล้วกันเนาะ โอเคทีนี้ให้เรากด C ค้างไว้แล้วก็เลือกที่รดน้ำเนาะแล้วก็กดปุ่ม R เพียงเท่านั้นเองครับแต่ว่าเราไม่มีน้ำครับงั้นเดี๋ยวไปตักน้ำก่อนกันละกันนี่ไงเข้ามาใกล้ๆแหล่งน้ำกด F ได้เลยครับผมโอเคในที่สุดเราก็ทำการเพาะปลูกได้สักทีครับทำไมไม่สอนตั้งแต่วันแรกก็ไม่รู้นะสงสัยวันแรกเราเพิ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้ไงเขาก็เลยให้พักผ่อนก่อนก็โอเคพอเข้าใจได้เอ้ยแล้วเกมเนี้ยเราไม่ได้ลดน้ำ1ที1ช่องนะเราลดน้ำเสร็จปั๊บเราเดินได้เลยครับมันจะได้ประมาณ3ช่องก็ถือว่าประหยัดเวลาได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้พอมาคุยกับพี่มูซาชิครับเขาก็ให้ดอกกุหลาบมาเพิ่มเติมอีก10ดอกแต่ว่าพื้นที่เพาะปลูกแทบจะไม่พอแล้วทำไงดีวะเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ไปหาแร่ไปส่งให้กับพี่มูซาชิเนาะอย่างละ25ก้อนนะครับแร่ก็หาไม่ยากครับฟันเอาแถวบ้านเดี๋ยวก็ได้ครับผมแต่ว่าปลานี่สิผมยังตกไม่เจอเลยนะไอ้2ตัวที่เขาให้หาก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะว่าตอน4 ทุ่มมี quest ด้วยอย่ารีบไปนอนนะครับหลังจากขุดแร่ไปได้สักพักนึงครับน้องหมาจิ้งจอกก็เรียกครับผมก็เลยคุยกับเขาดูครับเขาบอกว่าให้เราทำเตาสำหรับการทำอาหารนั่นเองครับจะได้เอาไปแชร์ให้กับคนอื่นๆในหมู่บ้านได้โอเคก็เดี๋ยวขอหาแร่ก่อนแล้วค่อยกลับบ้านทีเดียวกันละกันเอาละในที่สุดผมก็หาแร่ครบจนได้ครับก็ต้องมาส่งกับเฮียมูซาชินะครับเฮียมูซาชิเขาแอบมากินขนมอยู่ที่เมืองครับผมก็ส่งไปเลยกันละกันอ้าวส่งไม่ได้ด้วยอันนี้เป็นการให้ของขวัญเดี๋ยวลองคุยใหม่กันละกันเหมือนจะยังส่ง quest ตอนนี้ไม่ได้นะครับไหนๆก็ส่ง quest วันนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปทำอีก quest หนึ่งก็คือนี่ไงถึงเวลาแล้วครับ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มไปที่ Bamboo Forest ครับผม tracking quest ให้เรียบร้อย สถานที่นัดพบคืออยู่บริเวณด้านซ้ายบนของแผนที่นะครับแนะนำว่า warp ลงที่ฟาร์มของเราก่อนครับจะเดินไปได้ใกล้กว่า พอ warp ลงมาแล้วนะครับให้มาทางนี้นะครับตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมหาไม่เจอว่ามันให้ไปทางไหนครับไปอีกทางนึงมันไปไม่ได้เหมือนกับว่าเวอร์ชัน demo มันยังไม่รองรับอ่ะเนี่ยเราต้องออกประตูเนี่ยนะหลังบ้านของเราเลยครับผมแล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับเดี๋ยวก็เจอ และนี่ก็คือบรรยากาศของป่าไผ่นะครับผมอุ๊ยนี่ไงเจอแล้วเขาบอกว่าให้มา2 ทุ่มน่าจะมาหาคนนี้นะใกล้ได้เวลา2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมกลายร่างเป็นมนุษย์ก่อน อ้าวยังไม่ทันคุยเลยครับเข้าสู่เหตุการณ์ก่อนนะครับก็แสดงว่า2 ทุ่มเนี่ยให้มาหาน้องคนนี้นี่เองครับผมไหนขอดูหน้าหน่อยซิเมื่อกี้เห็นไม่ชัด ก็น่าจะดูดีอยู่เหมือนกันครับเนี่ยแต่ว่าน้องเขาเป่า ก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้น้องเขาเป่าคุยอยู่ไงเดี๋ยวเราเขาเป่าคุยเสร็จก่อนกันแล้วกัน โอ้อาร์ตสวยขนาดนี้เลยลุ้นเลยครับว่าน้องคนนี้จีบได้หรือเปล่า อ้าวจีบได้ด้วยครับผมแต่ว่าคุยกับเธอได้แค่แป๊บเดียวครับมันก็ตัดกลับมาที่บ้านเลยและตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับงั้นก็เดี๋ยวเตรียมนอนเลยกันแล้วกันเนาะแต่ผมจำได้ว่ามันมีอีก quest หนึ่งที่เขาจะให้เราทำเตาสำหรับการทำอาหารใช่ป่ะแต่ว่าผมยังทำไม่ได้ในขณะนี้ครับวัตถุดิบไม่น่าจะพองั้นเดี๋ยวลอง craft โต๊ะนี้ขึ้นมาก่อนนึงละกันเพราะว่าโต๊ะนี้ใช้แค่ไม้เท่านั้นเองครับเดี๋ยวลอง craft ขึ้นมาดูก่อน ครับเสร็จแล้วก็เอามาวางเนาะกด C ค้างไว้นะครับแล้วก็กด R เนาะวางตรงไหนดีโต๊ะครับก็ไว้แถวนี้เลยกันละกันนะครับผม เรียบร้อยไหนลองดูซิครับอะไรได้บ้างเอ่ยบัวรดน้ำจริงๆเราก็ทำได้อยู่แล้วนี่แล้วก็ไม้แผ่นเหรอเฮ้ยลองครับดูหน่อยดีกว่าเพราะว่าเกมเนี่ยเราจะต้องได้วัตถุดิบอะไรใหม่ๆขึ้นมาก่อนนะครับมันถึงจะมีแบบเป็นใหม่ๆเปิดขึ้นมาเดี๋ยวนะอันนี้คือที่เก็บของนั่นเองนะครับตอนนี้เราประสบปัญหาเรื่องการเก็บของด้วยใช่ไหมแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ของที่เรายังเป็นจะต้องทำ quest แล้วก็คือเจ้านี่นี่เองครับการ craft เตาทำอาหารเนี่ยก็ใช้ไม้4แผ่นแล้วก็ใช้หินจำนวนมากนะครับซึ่งก่อนอันนี้เราไปขุดมาเรียบร้อยแล้วงั้นก็ทำเลยกันแล้วกันครับผมว้าได้แล้วที่ทำอาหารครับงั้นก็วางไว้ข้างๆกันเลยแล้วกันเนาะอันนี้เหมือนเดิมกด C ค้างไว้ แล้วก็เลือกอันนี้กด R โอ้ มันใหญ่กว่าที่คิดไว้แฮะ เดี๋ยวนะมันติดจิ้งจอกเราอะให้จิ้งจอกขยับมาก่อน นี่แล้วกันครับทำอาหารตรงนี้เอาล่ะไหนลองทำอาหารดูซิน่าจะทำได้แล้วเนาะอันนี้คือเป็นวัตถุดิบนะครับผมลองเอาเนื้อใส่เข้าไปอย่างเดียวดูก่อนนะครับดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับมา โอ้ทำอาหารยังหล่อโอ้โห เอาไปต้มด้วย ได้อะไรเอ่ย ชากริลเคบับหรือก็คือเนื้อเสียบไม้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวคราวนี้ลองเอาเนื้อกับผักผสมกันดูนะครับดูซิว่าจะได้อะไรเอ่ยมา โอ้มีทั้งเนื้อทั้งผักเลยรอบนี้ มันก็สัมพันธ์กับสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนาะ ดูซิได้อะไรเอ่ย ทนามเหมือนเดิมเป๊ะพอทำอาหารเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ไปให้กับคนที่ชื่อว่าซีเบิร์ดนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครโอเคอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปให้เขาก็แล้วกัน งั้นก็นอนเลยก็แล้วกันครับนี่ล่อไปตีหนึ่งกว่าแล้วครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายวันนี้ขายปลาไปแค่3ตัวเท่านั้นเองอ่ะปลา quest ก็ยังจับไม่ได้เลยลืม <laughs> อ่ะแล้ววันที่3มีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญในวันนี้ เช้าวันที่3อากาศแจ่มใสครับและก็อ้าวมีใครแวะมาบ้านด้วยเนี่ยเป็นน้องหูสัตว์ครับผมชื่อลิเลียนานะครับไหนลองคุยดูหน่อยสิเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เขาขอมาวาดภาพที่ฟาร์มของเราครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่จีบได้นะและก็เป็นอย่างนั้นจริงด้วยครับน้องคนนี้จีบได้ครับจะเรียกน้องก็กระไรอยู่เขาตัวสูงกว่าเราอีก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะนกมันร้องตรงนี้มีของมาปะเนี่ยมีคนส่งจดหมายมาครับเขาอยากจะได้แร่ที่มีคุณภาพสูงครับก็ให้เราไปเจอเขาหน่อยครับเผื่อจะเจรจาธุรกิจด้วยกันได้ งั้นก่อนไปเดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้หน่อยกันละกันแต่ว่าพี่มูซาชิเมื่อวานยังไม่ได้ส่ง quest เลยคุยกับเขาก่อนครับจะได้ส่ง quest เอ้า พี่มูซาชิบอกว่าวันนี้ 2 ทุ่มมีงานที่วัดโอเคจัดไปครับแล้วเขาก็หายไปเลยผมจะส่ง quest พี่เขาหายไปเลย <laughs> เวรกรรมยังไม่ได้ส่งเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เราไปขุดแร่เนาะ โอเครดน้ำจ้าอันนี้อย่าลืมนะกดรดเสร็จปั๊บเดินเลยครับผมเราจะลดได้ประมาณ3ช่องครับ นี่ถ้าเกิดเดินดีๆหน่อยอาจจะได้4ช่องเลยนะเนี่ย นี่เป็นไง4ช่องจริงด้วย ถ้าเหลี่ยมมันได้ก็คือได้4ช่องเลยโอเครดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไม่มีอะไรทำแล้วงั้นก็เดี๋ยวเรา warp ไปที่หมู่บ้านเลยกันละกันเอ๊ะ ขอดูหน่อยว่าพี่มูซาชิอยู่ไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะงั้นจะได้ไปส่ง quest กับพี่มูซาชิด้วยงั้นก็เดี๋ยว warp เลยกันละกัน ไหนๆก็มาที่เมืองแล้วนะครับแวะคุยกับบอร์ดดูหน่อยสิวันนี้ไม่มีคำร้องของชาวเมืองครับผม งั้นเดี๋ยวเราก็รีบวิ่งไปหานี่ไงนี่ไงเจอแล้วมูซาชิ ไม่รู้ว่าคุยได้หรือเปล่านะอ้าวไม่ใช่นี่ว่าผิดคน เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านข้างๆนี้เหรออ๋อไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี่ คุยได้ไหมคุยได้นะครับผม มีให้ของขวัญแล้วก็มูซาชิ General Store ก็คือเอาไว้ซื้อของนั่นเองครับมี backpack ด้วยโอ้ยอันนี้ชอบเลยก็คือเราจะได้ขนของได้มากขึ้นแล้วก็จะมีพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็คือพี่มูซาชิเขาขายอยู่นะครับมีไวน์ด้วยแล้วก็มีที่ทาสีด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจดีเนาะแต่ว่าผมซื้อกระเป๋าก่อนแล้วกันครับผมจะได้ขนของได้เยอะขึ้นซื้อเลยนี่ไงเพิ่มขึ้นมาอีก4ช่องครับผม พอผมเปิด quest ดูปรากฏว่าที่เขาต้องการมันไม่ใช่2อันนี้เว้ยเขาบอกว่าเขาต้องการ plank หรือก็คือไม้แผ่นที่เราแปรรูปเมื่อวานนะครับผมเอ้าแล้วทำไมเขาเขียนว่าอย่างเงี้ยล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านค่อยลองทำแล้วเอามาส่งเขาดูกันละกัน แต่ยังไม่กลับนะครับเพราะว่าเรามีธุระกับ NPC คนนี้นะครับผมคนนี้คนนี้คนนี้คุยเลยคุยเลยคนนี้น่าจะเป็น blacksmith โอ้โหยังหล่อเลยครับผมไหนดูซิว่าพี่เขาให้ทำอะไร ให้มาช่วยขุดแร่สินะเนี่ย อ้าวไม่ต้องขุดครับแค่ไปคุยกับเขาเขาพาไปดูแร่แล้วเขาก็พูดถึงดาบมูราซาเมะแค่นั้นแหละครับผ่าน quest แล้วและแล้วก็ถึงเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปงานเทศกาลกันต่อเลยกันละกันครับเอาเดี๋ยวนะเจอพี่ตัวนาคลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ตกปลามาให้พี่นาคเลยเวรกรรมสุดๆโอเคส่วน quest ก็มาบริเวณด้านล่างของแผนที่เลยเนาะ โอ้นี่นะเหรองานเทศกาลเอาเดี๋ยวนะพี่ตัวนาคเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ริมสะพานอยู่เลยมาเปิดร้านค้าตรงนี้ซะแล้วแล้วน้องคนนี้ก็มาเป่าขลุ่ยแล้วครับถ้าเกิดคุยได้เดี๋ยววันนี้ต้องจีบไปซะหน่อยแล้วก็เจอคนอื่นๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับจริงๆเขาก็อาศัยอยู่ในเมืองนั่นแหละแต่ผมอาจจะไม่เคยเจอและไม่ได้คุยเท่านั้นเอง และตอนนี้เวลาก็หยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับเราไปคุยกับชาวบ้านทำความรู้จักเขาไว้ให้หมดเลยกันละกันนะครับผมมาคุยซิให้ของขวัญได้ไหมเนี่ย อันนี้พูดคุยกันอย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าตอบไม่ดีหัวใจอาจจะลดก็ได้ละมั้งเนี่ยคุยอีกทีดิ โหน่าเสียดายครับให้ของขวัญไม่ได้ครับก็คือคุยทำความรู้จักกันได้อย่างเดียวครับโอเคไม่เป็นไร ถ้าเกิดอยากจะออกจากงานเทศกาลก็ออกไปที่ทางเข้าวัดนะครับผมเขาก็จะมีคำสั่งให้เราออกจากงานเทศกาลครับ เอา แล้วก็จบ demo แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่ผักยังไม่ทันงอกเลยก็ไม่เป็นไรครับเราไป wish list กันก่อนได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยกันละกันเนาะ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันบ้างดีกว่านะครับผมคือเกมเนี้ยมันปรับเวลาได้ด้วยนะถ้าเกิดใครอยากให้เวลาเดินช้าก็คือลดได้เลยนะครับแล้วก็มีความเร็วในการหันหน้าจอเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีภาษาซึ่งผมลองเลื่อนหาดูแล้วมันไม่มีภาษาไทยนะครับผมส่วนความละเอียดของหน้าจอจะอยู่เมนูที่3ด้านขวานะครับอันนี้ก็แล้วแต่เครื่องใครเครื่องมันเลยครับอันนี้ผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วส่วนนั้นต่อมาจะเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับใครไม่ชอบปุ่มไหนก็เปลี่ยนได้เลยครับส่วน joy controller เกมนี้ก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ด้วยเช่นเดียวกัน